มื้อนี้ได้จุพี่น้อง เนื้องามๆ พี่น้องจ๋าเบิ่ง ผักกะเต็มเลยพี่น้อง แจ่วขมๆ
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ได้เมนูจุเนาะพี่น้อง จุเนื้อพี่น้อง มีแต่เนื้อเด้อจ้ะ บ่มีเครื่องในเลย มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน ผัก เบิ่งพี่น้องเอ้ย ได้ยอดมะระงามๆ ยอดสะเดาขมๆ โหระพา ผักมาเต็มถาดคือเก่าจ้ะ มาพี่น้อง เว้าหลายเนาะจ้ะ เนื้องามๆ พี่น้องเบิ่ง ว้าย มาอีกจักคำพี่น้อง มาพี่น้อง พันต้นหอม พี่น้องเบิ่ง ใส่แจ่ว สดคักๆ เบิ่งพี่น้อง ยอดผักกระเดา ยอดผักกระเดาขมๆ เบิ่งพี่น้อง ขมอำลำ ขมอำลำพี่น้อง เดี๋ยวตามรถ นั่งกินอยู่หน้าบ้านพี่น้อง ผักกาดหินพี่น้อง หินดังดีครับ บักพริกเผ็ดดีดีพี่น้อง แจ่วนะ ตอนใหญ่ๆ ลมพัดวอยวอยพี่น้อง ยอดมะระพี่น้อง เข้ากันคัก งามแฮง สะระแหน่ก็มีจ้ะ แซ่บ ลืมข้าวเหนียวพี่น้อง มา ปั้นใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง คุยจุ